วันนี้ขอนำเสนอเมนูอาหารที่มีแต่โบราณมานานแล้ว ทำกันง่ายๆแต่ได้รสชาติที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตได้เป็นอย่างดี เริ่มจากหาวัตถุดิบหลักเช่นมะละกอและปลากระป๋อง และตำพริกแกงเตรียมไว้ วัตถุดิบพร้อมเริ่มจาก ติดไฟตั้งหม้อแล้วก็ใส่พริกแกงที่เตรียมไว้ลงไป แล้วทำการต้มจนเดือดพริกแกงออกรสชาติ เดือดได้ที่ก็ใส่มะละกอลงไป ตามไปด้วยปลากระป๋อง และก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำปลาและซอสปรุงรส การปรุงรสชาติจะไม่ปรุงรสมาก เพราะปลากระป๋องเขามีรสชาติของเขาอยู่แล้ว ทำการปิดฝาแล้วทำการต้มต่อไปให้สุก เมื่อสุกได้ที่แล้ว ก็ใส่ใบแมงลักหรือผักอีตูลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติและความหอมของอาหาร เมื่อเสร็จสิ้นการปรุงแต่งมาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยลงจาน พร้อมพิสูจน์ความอร่อยจากฝีมือปรุงมาทั้งหมด ซึ่งใช้วัตถุดิบในการทำไม่มากมาย แต่รสชาติรับรองได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูหนึ่ง ที่คุณควรลองทำ แล้วคุณจะรู้เองเลยว่าความอร่อยแบบนี้มีจริงๆ และที่ขาดไม่ได้เลยถ้าหากคุณชอบเมนูอาหาร ที่ทำง่ายๆตามสไตล์ easy food สลักก็ ให้คุณกดติดตามและการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดกับอีกหลากหลายเมนูอาหาร ที่ปรุงแต่งง่ายๆในยุคเศรษฐกิจปัจจุบันในคลิปหน้าต่อไป ขอขอบคุณครับ